สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับของ Yaesu FT204 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Yaesu FT204 วิธีตั้งค่า Repeater ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งค่าสมมุตินะครับผมจะสมมุติค่า Repeater นะครับ ภาครับนะครับ 153650 นะครับภาคส่งก็จะเป็น 153050 นะครับเอา 2 ตัวนี้มาลบกันส่วนต่างก็จะเป็น 600 นะครับ นะครับทีนี้นะครับ วิธีตั้งค่า Repeater ทุกครั้งนะครับต้องตั้งภาครับก่อนทุกครั้งนะครับนะครับทีนี้เรา ได้ภาครับนะครับ 153650เรามาใส่พร้อมกันนะครับ อันนี้นะครับมันหน้าจอแบบนี้นะครับมันอยู่ในช่อง memory นะครับต้องออกจากช่อง memory ก่อนนะครับโดยกด VFO ครับปึ๊บนะครับทีนี้เราก็ใส่ 153650 นะครับภาครับนะครับ 153 153 650 นะครับปึ๊บ นะครับอันนี้เป็น ภาครับนะครับ 153650 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปตัวนี้เลยครับ ใส่ค่าส่วนต่างนะครับเดี๋ยวให้ใส่ส่วนต่างนะครับก็คือ 600 นะครับวิธีใส่ส่วนต่างให้ทำแบบนี้นะครับ กด F นะครับกด Repeater นะครับเนี่ย RPT เนี่ยครับตัวบนนี่ครับเอาทำพร้อมกันนะครับกด F กด RPT ปุ๊บ อันนี้ส่วนต่างมันจะเป็น1,000กับ50นะครับของเรามันได้600นะครับ มันได้600นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ถอยหลังลงนะครับนี่ครับถอยลงหรือปรับน็อบข้างบนนี้ก็ได้ครับหมุนลงนี่ครับให้เป็น600นะครับ ท่านจะสะดวกลูกศร up down ก็ได้นะครับหรือปรับบนก็ได้นะครับ ได้600เสร็จนะครับ เสร็จแล้วให้กด repeater ไป1ทีนะครับนี่ RPT นี่ครับปึ๊บ นะครับทีนี้ยังไม่พอนะครับเรามาใส่เครื่องหมายบวกลบนะครับเรามาใส่เครื่องหมายบวกลบ เครื่องหมายบวกลบนะครับให้สังเกตอย่างนี้นะครับว่าเราจะใส่บวกหรือลบนะครับ วิธีสังเกตนะครับรับมากกว่านะครับให้ใส่เป็นลบนะครับกับการส่งมากกว่าให้ใส่เป็นบวกนะครับนะครับอันนี้153650นี่มากกว่า ส่งนะครับก็จะเป็นลบนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าเป็นลบเราก็เอาใส่เครื่องหมายลบนะครับ วิธีใส่เครื่องหมายลบนะครับ ให้กด นี่นะครับ RPT ไป1ทีนะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายอยู่ข้างบนนี่นะครับ กด RPT 1ทีครับปุ๊บมันจะขึ้นลบเห็นไหมครับเนี่ยครับบนเลข5นี่ครับถ้าเป็นบวกก็กดซ้ำนะครับปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเป็นบวกกดซ้ำอีกทีมันก็จะหายนะครับทีนี้เรากดเป็น ลบนะครับ RPT ไป1ทีครับปุ๊บให้ได้ค่าลบเสร็จแล้วนะครับให้เรากดส่งออกนะครับเนี่ยครับกดส่งออกมันก็จะได้153050นะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับกดส่งออกนะครับ ปึ๊บ153050ได้เลยนี่ครับ153050ครับเราทำถูกต้องนะครับนี่ครับทีนี้นะครับถ้าเราทำไม่ถูกนะฮะเราต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ วิธีนะครับสังเกตว่า เราทำผิดหรือทำถูกนะครับ1ความถี่เราถูกต้องไหมนะครับ2นะครับเราลบกัน ถูกต้องไหมนะครับ3เราใส่ค่าบวกถูกไหม4ใส่ค่าลบถูกไหมนะครับเราไปเช็คตรงนี้นะครับ นะครับถ้าทำตามที่แนะนำแล้วนะครับความถี่มันก็จะได้ลงตัวนะครับ วิธีตั้งค่า Repeater นะครับก็ไม่ยากนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ